สวัสดีค่ะวันนี้พาชมโรงงานผลิตเครื่องสีข้าวนะคะ โรงงานผลิตทั้งเครื่องสีข้าวขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ไปถึงขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับใช้เองหรือว่าเปิดกิจการหน้าร้านนะคะ สามารถสั่งแล้วก็ไปวางขายหน้าร้านได้แล้วนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่ก็คือเปิดเป็นโรงงานสีข้าวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในการเปิดโรงงานเราไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเปิดบริการให้กับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะคะมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องสีข้าวด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งไปไว้ใช้เอง หรือว่าสั่งไปวางไว้ขายที่หน้าร้านนะคะ เรายินดีให้บริการแล้วก็จะส่งถึงที่แล้วก็พร้อมบริการสอนการติดตั้งฟรีนะคะสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งข้อมูลในการติดต่อให้ท้ายคลิปนะคะ